แล้วนะ อะ พิชชี่จ๋ากลับไปที่บ้านมาเป็นยังไงบ้างคะ
สวัสดีค่ะ สนุกมากแต่ป่วยเพราะว่ากินเยอะไป
อืม
<laughs> กินอาหารอร่อยทุกมื้อ
<laughs> อืม อืม กลับไปที่บ้านเราได้ไปทำอะไรยังไงบ้างคะ
ไปจังหวัดแล้วก็ไปทำบุญไปช่วยเหลือเด็กๆ
อืม อืม
ที่อยากเจอหน้าเราแล้วก็เอ่อไปช่วยให้ของเล็กๆน้อยๆเป็นเอ่อความฝันที่อยากทำอยู่แล้วตอนที่ประกวด
อืม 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 เห็นว่าพอเรากลับไปเอง feedback ก็คือแฟนนางงาม แฟน ๆ ก็คือมารอรับให้การต้อนรับเราเป็นอย่างดี รู้สึกยังไงบ้างคะ?
รู้สึกว่าดีใจมาก เพราะว่าเอ่อนางงาม Cambodia จะดังขึ้น เพราะว่าหนูจะเข้าหนูได้เข้า
อืม
top Miss Grand
อืม
International สองพันยี่สิบสอง
อืม
ดีใจมากภูมิใจมากที่ได้เข้า top ของ Miss Grand เอ็ม จี ไอ
อืม ตั้งแต่เราได้รับตำแหน่งมา มันถือเป็นการแบบว่าเปลี่ยนชีวิตเราไปเลยไหม สำหรับตำแหน่งของมิสแกรนด์น่ะค่ะ?
จริงๆไม่ไม่ว่าเอ่อไม่ใช่ว่าเปลี่ยนชีวิตของหนูมากแต่เปลี่ยนประเทศของหนูมากไปมามาอันนี้พูดพูดแบบนี้ดีกว่า
อืม
เพราะว่า
อา
ชีวิตของหนูเป็นนักแสดงดาราอยู่แล้วจะแบบชินกับอะไรแบบนี้
อืม
แต่ถ้าประเทศของหนูอะนางงามจะดังขึ้นจะมีคนรู้จักขึ้น
อา อืม
แล้วก็น้องๆที่อยากมาเป็นนางงามอะเขาจะได้พัฒนาตัวเองมากขึ้นให้
อืม
Cambodia ได้เข้า top ทุกเวทีเลยใน international stage
อืม และสำหรับผลงานที่กัมพูชาอะค่ะ ที่เราในฐานะที่เราเป็นนักแสดง อย่างเงี้ย มีติดต่ออะไรเข้ามายังไงบ้างคะ?
เยอะพอสมควร เพราะว่าเขาจะติดต่อมาที่เบอร์ในเมืองไทย
อืม อืม
ได้ยินมาเยอะมาก <laughs>
เออ อันนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะต้องกลับไปอีกทีเมื่อไหร่ อะไรยังไงบ้างคะ?
น่าจะแบบตอนนี้น่าจะกลับไปกลับมากลับไปกลับมาได้ เพราะว่า Cambodia ถ้าเวลาเอ่อนั่งเครื่องบินไปน่าจะเหมือนที่นางไปเชียงใหม่อะไรแบบนี้มันไม่นานมาก
อา อืม
สะดวก
อืม แล้ววันนี้กลับมาไทย แฟน ๆ มายังให้การต้อนรับ แล้วก็ยังติดตามเราเหมือนเดิม อยากพูดอะไรกับแฟน ๆ ไหมคะ?
อยากขอบคุณขอบคุณจากใจเลย ขอบคุณมากที่เอ็นดู ยังไม่ลืมกัน ขอบคุณมากนะคะ
อา
แล้วก็รักแม่แม่พี่ๆน้องๆที่เมืองไทยทุกคนนะ
อืม ภารกิจหลังจากนี้กลับมาประเทศไทย เรามี แพลน ที่จะต้องไปไหนอะไรยังไงบ้างคะเร็ว ๆ นี้?
อ่ารู้ๆมาน่าจะไปนครนายกกับเอ่อของลงเรือลงเรือที่กรุงเทพแล้วก็เอ่อภูเก็ตสองวัน
อืม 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 ก็คือมาเตรียมปฏิบัติภารกิจหน้าที่ที่ประเทศไทย
ใช่แล้วก็ต้องไป Cambodia วันที่สามสิบเอ็ด
อืม
ถึงวันที่สอง เพราะว่าจะมีจัดงานที่
อา
Cambodia เอ่อของเอ็นดี้ใหม่
อืม
เขาจะเชิญเอ่อพี่มิมี่เอ่อ Miss International เอ่อเอ่อเป็นเบลล่า
อา อา
กับป๊าป๊ามามีแล้วก็หนูไปด้วย ดีใจมากเพราะว่าทุกคนจะได้แบบเอ่อเอ่อไป Cambodia ไปเที่ยวที่ Cambodia
อืม เหมือนเรากลายเป็นแบบว่าปลุกกระแสนางงามในประเทศกัมพูชาให้แบบว่าจากที่มันอาจจะแบบคนอาจจะไม่ได้ติดตามมาก แต่กลายเป็นว่าตอนนี้คือแฟนนางงามในกัมพูชาก็มากขึ้นเรื่อย
ใช่
ๆ เลย เรียกว่า happy เลยทีเดียว
happy อย่าบอกว่า happy มากเลย เพราะว่า เอ่อคน Cambodia ภูมิใจมากที่เราได้ที่หนูอะได้เข้าไปเป็นเอ่อ
อืม
top สิบของ Miss Grand International ก็อยากขอบคุณพี่ณวัฒน์ด้วยนะคะ
อืม และแอบเห็นมาว่าแบบว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะต้องมีเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนคลับชาวไทยด้วย รวมถึงชาวแฟนกัมพูชาด้วย เห็นเพราะว่า มันเหมือนเขามีการมีเปรย ๆ ออกมาว่า เราจะได้มีแบบทั้งงานโฆษณา แล้วก็เล่นซีรีส์ด้วย
ใช่ ซีรีส์นี่ต้องถ่ายน่าจะพรุ่งนี้อ้าวไม่ใช่ น่าจะอีกวันหนึ่ง แต่งานโฆษณายังไม่รู้ชัด
อืม อา
ขออุบไปก่อน <laughs> ถ้าเอ่อรู้ชัดเมื่อไหร่จะบอกแม่ๆนะคะ
อา อืม แอบตื่นเต้นไหม เพราะว่าถ้าถ่ายซีรีส์ที่เมืองไทยนี่แบบว่าเราจะต้องใช้ภาษาไทยไหม หรือเราใช้ภาษาอังกฤษ หรือยังไงเอ่ย?
ไม่ภาษาไทยนี่แหละตื่นเต้นกลัวว่าจะจำบทไม่ได้
<chuckles>
เพราะว่าจริงๆอะถ้าถ่ายหนังที่
<chuckles>
Cambodia จะเป็นคนที่จำบทง่ายมาก
อืม
หนึ่งสองดูแบบนี้แล้วก็เข้าไปได้เลย แต่ถ้าภาษาไทยน่าจะนานพอสมควรแล้วก็อ่านภาษาไทยไม่ออกด้วยแต่จะพยายามให้ดีที่สุด
อา เออ อืม เหมือนเดี๋ยวนี้เราก็เริ่มพูดคล่องขึ้น ฟังชัดมาก รู้เรื่องมากขึ้น แบบ ว แทบจะเป็นคนไทยอยู่แล้วนะ <chuckles>
ใช่ ตอนนี้จะเป็น half Thai half Cambodia แล้วนะเป็นลูกครึ่งไทยกับ Cambodia <laughs> ขอเป็นขอเป็นลูกของคนไทยด้วยได้ไหมคะ
เอ อ อืม อา เออ
<laughs>
อา อา แล้วมาตั้งแต่มาอยู่ไทยเนี่ย ถูกใจอะไรมากที่สุดคะ สำหรับทั้งในเรื่องสถานที่ท่องเที่ยว หรือว่า อา เมนูอาหาร อย่างเงี้ยจ้ะ
ถ้าหนูติดใจกับคนไทยแล้วก็วัฒนธรรมของไทยเพราะว่าที่บอกไปเอ่อวัฒนธรรมของไทยเหมือนมันคล้ายๆที่ใน Cambodia มากเราจะแบบชอบเป็นแบบนี้อยู่แล้วตั้งแต่เด็กแล้วก็ชอบเป็นภาษาไทยแล้วก็ที่ติดใจมากเลยคือเป็นคนไทยเลยเพราะว่าแฟนคลับให้การสนับสนุนแล้วก็รักหนูมากเหมือนที่เหมือนหนูอะมีครอบครัวที่เมืองเมืองไทยอีกครอบครัวหนึ่ง
อืม อา ๆ อืม อืม
ขอบคุณมากนะคะ
ในส่วนของเมนูอาหารไทยล่ะ เพราะเห็นเขาก็จะรู้กันอยู่แล้วแหละว่า เราเนี่ยชอบกินในเมนูอะไร แต่มันมีพิเศษมากกว่านี้อย่างอื่นอีกไหม ที่แบบให้เป็นตัวเลือกเผื่อแบบแฟนคลับเขาจะได้เตรียมไปให้ว่า ให้เพิ่ม
ชอบก๋วยเตี๋ยวถ้าไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวก็เป็นส้มตำ
อืม
ถ้าไม่ใช่ส้มตำก็เป็นเหมือนอาหารที่แซ่บๆที่แบบสดๆชอบมาก
เออ เออ อันนี้ได้ยินกันแล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยวต้องเตรียมไปให้น้องเลย
<laughs> แต่ตอนนี้เจ็บกระเพาะนะคะไม่ต้องเอามาให้
<laughs>
<laughs> กลัวว่าเขาโรงพยาบาล <laughs>
อา เอออา สุดท้ายฝากผลงานหน่อยกับแฟน ๆ หน่อยค่ะ
อืมตอนนี้เริ่มจะพูดไทยไม่ออกเพราะว่าใช้ภาษาที่บ้าน
<laughs> อา
เยอะมากอยากขอบคุณเหมือนเดิมขอบคุณที่เอ่อสนับสนุนแล้วก็อยากให้ทุกคนสนับสนุนแล้วก็รักหนูแบบนี้ตลอดไปนะคะรักคนไทยมากนะคะ
อืม อะ ต้องให้พูดภาษากัมพูชาด้วย ขอบคุณแฟน ๆ กัมพูชาหน่อย
អរគុណអ្នកទាំងអស់គ្នាសម្រាប់ការ support របស់ដល់ខ្ញុំកន្លងមកហើយសង្ឃឹមថាគ្រប់ការងារដែលខ្ញុំនឹងចេញទៅមិនថានៅក្នុងប្រទេសថៃឬក៏ប្រទេសខ្មែរអ្នកទាំងអស់គ្នាក៏នៅតែ support កម្មបវរកញ្ញាដែលមកពីប្រទេសខ្មែរបែបនេះរហូតតែអរគុណអ្នកទាំងអស់គ្នាខ្លាំងមែនទែនស្រឡាញ់ប្រជាជន Cambodia
โอเค
ខ្លាយឡា Cambodia ថៃ Cambodia អង់គ្លេស។
ขอบคุณค่ะ เออ <laughs>